ชาว JAS พามาชมมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้คอนเซปต์ Good Balance Better World เพียงพอยั่งยืนเพื่อโลก งานที่รวบรวมความร่วมมือจากองค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนทั่วโลก เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืน มาเริ่มกันที่โซน Self Inspiration รวมองค์กรต้นแบบด้านความยั่งยืนที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ที่จะทำให้คุณตระหนักว่าเรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องของเราทุกคน กิจกรรมไฮไลท์นิทรรศการ Immersive Experience ที่จะสะท้อนทุกมุมของปัญหาที่เกิดจากการพัฒนาแบบก้าวกระโดด และกิจกรรมของมนุษย์ ค้นพบความหวังและหนทางไปต่อจากคนที่ลงมือทำจริงเพื่อโลก โซน Better Me นำเสนอวิธีปรับไลฟ์สไตล์ให้ยั่งยืนแบบง่ายๆ เริ่มต้นจากตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงาน การเลือกอาหาร หรือการลดการใช้พลาสติก โซน Better Living ไอเดียนวัตกรรมล้ำๆ เพื่อช่วยให้เรารับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเป้าหมายของการไปสู่ Net Zero ในอนาคต โซน Better Community สร้างสังคมที่ทุกคนอยู่ร่วมกัน การเรียนรู้การสร้างสังคมที่สมดุลและเป็นธรรม ยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้น และไม่หมดแค่นี้ ยังมีโซนกิจกรรมเด็ดๆ ที่จะชวนให้ทุกคนได้ร่วมสนุกและทำเพื่อโลก โซน X Food Festival มหกรรมอาหารสุดล้ำภายใต้ธีม Back to the Future บรรยากาศยิ่งใหญ่อลังการฉบับโลกอนาคตมากมาย รวมถึงกองทัพร้านอาหารของเชฟชื่อดังจากรายการ MasterChef และ Top Chef มาร่วมปลุกความอร่อยเพื่อโลก ที่สำคัญ งานนี้มีโซนแยกขยะเยอะมาก
Wow.
เอส เอ็กซ์ Kids Zone ให้เด็กๆ ได้ปลูกฝังความคิดสร้างสรรค์ผ่านการเล่นและเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม มีเวิร์กช็อปสนุกๆ เพียบ เอส เอ็กซ์ Repartment Store แหล่งรวมของที่ไม่ใช้แล้วแต่ยังมีประโยชน์ สร้างให้เกิดเป็นคุณค่าใหม่อีกครั้ง เอส เอ็กซ์ Marketplace ชอบของดีๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากผู้ประกอบการไทยกว่า สองร้อยแปดสิบ ร้านค้า เห็นความตั้งใจดูแลโลกของทุกคนแล้ว แถมได้ไอเดียดีๆ ชาว JAS พร้อมที่จะร่วมเปลี่ยนโลกไปกับน้องหมูเด้งและทุกคน มาเริ่มเปลี่ยนโลกไปด้วยกันนะ